มาเบิ่งพริกกับสาวอยู่เด้อค่ะ สวยๆค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ลูกงามๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่องอีสานโคราชหากินเนาะ กับสาวอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ สาวอยู่พามาเบิ่งพริกเด้อค่ะค่ะ สาวอยู่สิให้เบิ่งพริกค่ะ ที่สาวอยู่เก็บมาค่ะ เริ่มสุกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ก่อนเบิ่งก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้สาวอยู่นำเด้อค่ะ ช่องใหม่ค่ะ สาวอยู่ค่ะค่ะ สาวอยู่มื้อนี้ก็พามาเบิ่งพริกค่ะ เก็บพริกเริ่มสิสุกแล้วเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สาวอยู่ก็ให้เบิ่งเด้อค่ะสิให้เบิ่งหน่วยสุกเด้อค่ะว่า งามบ่สาวอยู่ปลูกบ่ได้ใส่หยังเด้อค่ะ แค่ใส่ปุ๋ยรอบเดียวค่ะ บ่มีสารอิหยังทั้งสิ้นเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เขาเริ่มสิสุกหลายแล้วเด้อค่ะ พี่น้อง ค่ะ ต่อไปนี่สาวอยู่ก็สิบ่ได้ซื้อพริกกินเด้อค่ะ มีพริกเจ้าของสุกแล้วค่ะ แต่ว่าได้ยินข่าวว่าปีนี้โลละห้าสิบบาทเด้อค่ะหกสิบบาทค่ะ ได้ยินข่าวมาแว่วๆเด้อค่ะ ว่าหกสิบค่ะห้าสิบค่ะ ค่ะ ค่ะ สาวอยู่ให้เบิ่งพริกที่ สาวอยู่ปลูกเด้อค่ะ มาชมกับสาวอยู่ค่ะ หน่วยงามๆเด้อค่ะ ลูกสวยๆค่ะ ค่ะ ค่ะ สาวอยู่ให้เบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ แดงคือแตงโมเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สาวอยู่กะ อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อค่ะมื้อนี้ก็มาถ่ายไปเก็บมาได้นิดนึงค่ะ เขากำลังเริ่มสุกค่ะ เพราะว่า แมงก็บ่กวนเด้อค่ะ เพราะว่าสาวอยู่ใส่ กาวดักแมงทอแมงวันทองเด้อค่ะนี่ค่ะ ลูกเขาจะสวยแดงเหมือนแตงโมเลยค่ะ พี่น้องค่ะ มาเด้อดูพริกกับสาวอยู่ค่ะ คนโคราชค่ะค่ะแดงงามเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่ชมสาวอยู่ค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ที่ติดตามสาวอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องค่ะนี่ค่ะ สาวอยู่ก็ให้เบิ่งเด้อค่ะ สีสันเขางามงามพี่น้องค่ะ ลูกสวยสวยบ่มีสารใดทั้งสิ้นเด้อค่ะพริกปลอดสารพริกเด้อค่ะ พี่น้อง สาวอยู่ปลูกมาสองปีแล้วเด้อค่ะ ได้รู้สูตรค่ะ ว่าเป็นหยังพริกคือเน่าคือหนอนเจาะเนาะค่ะ แมงวันทองค่ะ มาเจาะค่ะ นี่สาวอยู่ก็ได้ที่ดักแมงวันทองเลยค่ะถึงได้หน่วยงามขนาดนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ นี่ค่ะหน่วยสุกเนาะค่ะ ให้เบิ่งหน่วยดิบเด้อค่ะ พี่น้องมานี่ ค่ะพี่น้องหน่วยดิบเด้อค่ะ ลูกสวยสวยค่ะบ่มีเน่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะของสาวยุนี่บ่มีสารอิหยังทั้งสิ้นเด้อค่ะนี่ค่ะให้เบิ่งเด้อค่ะ ค่ะสวยสวยค่ะพี่น้อง ค่ะ หน่วยดิบเนาะค่ะตำพริกดิบเนาะพริกเห็ดตะไคร้เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> สาวยุกับพามาเบิ่งเนาะค่ะนี่ค่ะ ค่ะ หน่วยงามงามพี่น้องเหลื่อมมองๆเลยล่ะค่ะเหลื่อมมองๆค่ะ <laughs> ค่ะ กดไลค์สาวอยู่นำเด้อค่ะเห็นหน่วยพริกค่ะมื้อนี้ค่ะ <laughs> สวยๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สาวอยู่กะอยากให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ ปลูกตั้งแต่น้อยๆนี่ก็มาถ่ายเทื่อที่สี่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะมันสุกค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ผลงานของสาวยุค่ะที่เฮ็ดมาด้วยลำแข้งค่ะ จากที่ ปลูกนาแล้งเด้อค่ะกะ อาศัยน้ำฝนมาเรื่อยๆเด้อค่ะบัดนี้กะ ลูกได้ลูกได้ผลได้หน่วยงามค่ะได้สมดังใจสิเฮ็ดเด้อค่ะ ปีนี้ได้ยินข่าวว่าโลละห้าสิบบาทเด้อค่ะพี่น้องค่ะสาวอยู่กะสิได้ เก็บขายดอกจักหน่อยค่ะพี่น้องเพราะว่ากินบ่หมดแล้วนะคะพี่น้องเนาะค่ะค่ะ ค่ะ สาวอยู่ให้เบิ่งเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง แต่งามๆเลยค่ะลูกสวยๆค่ะพี่น้องค่ะ เหลื่อมม่องๆเลยค่ะพี่น้องสาวอยู่ให้มาเบิ่งเนาะค่ะ คนโคราชปลูกพริกได้หน่วยงามเนาะค่ะ <laughs> ชมเจ้าของอีกแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> มาเด้อเบิ่งพริกกับสาวอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะลูกสวยๆค่ะสาวอยู่บ่ได้ใส่สารอิหยังทั้งสิ้นเด้อค่ะแค่ดัก แมงวันทองค่ะกาวดักแมงวันทองค่ะอย่าให้เขามาเจาะหน่วยกับพ่อล่ะค่ะนี่ค่ะ ค่ะ สวยๆเด้อค่ะ หน่วยนี่งามขนาดเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ สาวอยู่ให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลูกสวยสวยค่ะ แดงคือแตงโมเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สาวอยู่ปลูกได้สมใจค่ะที่ปลูกเฮ็ดด้วยน้ำพักด้วยน้ำแรงเนาะค่ะ เพราะว่าปีกายสาวอยู่ปลูกแล้วน้ำท่วมเด้อค่ะ ปีนี้สาวอยู่ก็บ่ได้ปลูกหลายเด้อค่ะก็พอได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ ลูกสวยๆเด้อค่ะ เหลือมองๆอะค่ะพี่น้อง พริกปลอดสารพริกเด้อค่ะ ไอ้สารพิษ <laughs> โอ้ยว่าผิดว่าถูกทุกมื้อนี้เนาะ <laughs> ค่ะ ค่ะพี่น้องหน่วยดิบเด้อค่ะ เหลื่อมมองๆสวยๆค่ะ รับชมกับสาวอยู่เด้อค่ะ คนโคราชค่ะ ค่ะ ลูกงามๆเด้อค่ะ ได้ยินว่าปีนี้โลละห้าสิบบาทเด้อค่ะ พี่น้องพริกแพงค่ะ ทุกวันนี้ก็ของอิหยังก็แพงเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ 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 สาวอยู่ก็บ่ได้ซื้อพริกอีกดอกค่ะ เพราะว่าพริกเจ้าของสุกแล้วค่ะ มีออเดอร์สั่งมาก็สิเก็บให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ชมสาวอยู่ค่ะ สาวอยู่ก็ดีใจสิได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งต่อไปค่ะ มีกำลังใจค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้อง ค่ะ ดูพริกสาวอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ สวยๆเด้อค่ะ
พูดแล้วคือเฉยไง
กำลังเริ่มสุกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
คือคือไอ้ฉันเสียข้างล่าง
สามมื้อสิเก็บเทื่อหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง
ไม่ปู่ฉัน จะได้ไม่ต้องไปเสียค่าดงค่าดอกอะไร ใช่ เขาใช้ฉันทำแบบนี้ใช่ อืม อืมก็นี่แหละเธอ อืม อืม นั่นแหละเธอเขาจะขยันทำคนได้อย่างฉันไม่มีแล้วยังพูดเยอะแยะไปใครจะขยันเหมือนพี่วะแม่บ้านนี่เปลี่ยนมาหลายคนแล้วแต่ก็พูดอยู่นะ ไม่เคยสนิทนอกจากกับยายทำ
ค่ะ
รุ่นยายคัดลองถามดูเลยยายคัดอ่ะเขายังไม่เอาเลยเขาไปกินเลี้ยงกินอะไรเขาไม่พายายคัดไปเลยแต่ฉันน่ะเขายังพาไปเอาเธอพูดดู
หน่วยแดงงามๆเด้อค่ะลูกสวยๆค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวก็ไม่อยู่นี่แหละเธอเดี๋ยวเขายังว่าเดี๋ยวไม่ทำงาน ไก่เอ้ย มาอยู่ที่นี่เพราะว่าฉันไม่ทำงานฉันทำแค่ทำ
มาเบิ่งกะสาวอยู่เด้อค่ะโอ้ยพริก สะอ้อนพริกค่ะหน่วยงามค่ะพี่น้อง
เธอก็อยู่ประจำตรงนั้นน่ะไปสิคะ ตรงนั้นน่ะอยู่ประจำไปเลย เห็นเห็นนางไก่หงุดหงิด ทำไงล่ะเธอเอ้ย อืม เอา ฉันก็ไม่รู้เออทำไมเขาไม่ให้ยายหนอมเข้ายายเปลี่ยนเนี่ยเขาไม่เอาใช่ไหมยายหนอมก็ยังดีเข้าทำไมยายหนอมไม่มา เธอนั่นแหละเข้าดีแล้วประจำไปเลย
พี่น้อง
อืม ไม่รู้เหมือนกัน ยายหนอมมีแต่เรื่องข้างล่างไม่ใช่นี้ ยายหนอมมีแต่เรื่องข้างล่างไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่มาเสียไอ้เรื่องที่เธอว่า ขัดอ่างน้ำเปล่า ฉันไม่รู้หรอก เออ ฉันก็ไม่รู้หรอกตอนที่ฉันอยู่ยายหนอมก็ยังมาเธอก็มายายหนอมมาใช่ไหมล่ะ มีแต่ป้าเปลี่ยนคนเดียวแหละที่ไม่ได้เข้าเพราะว่าทางป้าอยู่ยายหนอม
ค่ะ สาวอยู่ก็ ให้เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะให้เพิ่นเบิ่งแบบสีสันหน่วยงามค่ะพี่น้องค่ะโอ้สะอ้อนค่ะ
ยายหนอมเนี่ยตอนที่ฉันอยู่ยายหนอมไม่ได้เข้าเธอก็ได้เข้าใช่ไหมเอาถ้าเธอไม่มายายหนอมก็เข้า
ค่ะ
แต่พอฉันออกมาฉันยังไม่รู้เลยว่ายายหนอม
ค่ะ สาวอยู่ก็ฝากคลิปนี้ไว้เนาะค่ะแค่นี้ลากันไปเนาะค่ะสวัสดีค่ะ